สวัสดีครับ อ่า ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ส่ง สองพลังนะครับ ออกไปลุยงาน ที่ทุ่งนาครับสำหรับเจ้า หนุ่มแดนเกาหลีครับ อ่า หนุ่มแดนกิมจินะครับ กับ อ่า จอห์นเดียนะครับ ยักษ์เขียวครับ อ่า ไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ ส่งไปลุยงานทำเงินกับ อ่า ในส่วนของ จอห์นเดีย ห้าศูนย์สี่ห้าครับผม อ่า สองคันนี้เอาไปปรับที่นานะครับ ปรับที่นาแล้วก็ อ่า ปรับที่นาแล้วก็ไถนะครับ วันนี้สิบกว่าไร่ครับ อ่า อันนี้ก็ หน้างานปรับที่นาก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไถนะครับ ก็คือย้ายดินมาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า มาช่วงเช้าๆกัน วันนี้ก็ ฝนน่าจะตกเหมือนเดิมนะครับ อ่า ฝนตกเหมือนเดิม ช่วงเย็นๆก็น่าจะฝนตกครับ ช่วงเช้านี้ก็เร่งกันหน่อยครับทีนี้ อ่า ขุมพลังจอห์นเดีย อ่า จอห์นเดียห้าศูนย์สี่ห้าดีนะครับ อ่า คันนี้รถจดทะเบียนปี หกสิบ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ คันนี้ อ่า จอห์นเดีย มาพร้อมกับใบมีดดินหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานหลังสวยๆเลย ก็คันนี้ก็ อ่า ไอโอ ที อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดดินหน้าแล้วก็ อ่า เกาะผานหกมานะครับผม อ่า ดินก็ชุ่มๆหน่อยครับ ดินก็ชุ่มๆหน่อยก็ทำงาน ยากนิดนึงนะครับ สู้ๆครับ สอง สองพลัง อ่า สองพลังดันช่วยกัน อ่า ไอโอ ที อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ ก็บรรยากาศที่หน้างานนะครับผม บรรยากาศที่หน้างาน ไอโอติขับโดยช่างโทนนะครับ หัวหน้าสาขาหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่า จอห์นเดียขับโดยช่างเสกนะครับ อ่า ทีมงานช่างสาขาหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็มาปรับที่ ปรับที่ตรงนี้เสร็จก็จะไถเข้าไป ข้างในเลยครับ ตรงนี้ก็สิบกว่าไร่นะครับ สิบกว่าไร่ก็ปรับที่เสร็จอะไรเสร็จก็ ไถพร้อมเรียบร้อยก็คงจะเสร็จนะครับ วันนี้เอาเลยมาเอามาสองคัน นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ อ่า ดูรถตัวจริงได้ที่หน้างานเลยครับ ตอนนี้ มาเทสระบบมาทดลองขับได้ที่หน้างานเลยนะครับ เจ้าของเจ้าของนาก็ ก็มา แจ้งงานในช่วงฤดูฝนละ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ทำงานติดถนนใหญ่เลยวันนี้ อ่าทำงานติดถนนเส้นหลัก เส้นลำปลายมาศไปอำเภอนางรองนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ อ่า เอ่อสำนักงานทางหลวงลำอ่าเส้นลำปลายมาศนางรองนะครับ ตรงข้ามกับ บริเวณพื้นที่จัดตลาดคลองถม อำเภอลำปลายมาศนะครับ อ่า ผ่านไปผ่านมาแวะ ทักทายกันได้นะครับผม เอฟ ซี ของทางบริษัท ที เอส Tractor นะครับ สำหรับอ่าสนอกสนใจนะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับสองคันนี้มีราคามีราคานะครับผม ก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับอ่าเปลี่ยนกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกให้ ทั้งสองคันนะครับผม ก่อนที่จะลงงาน อ่า สนใจก็โทรมาครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้าครับผม อ่ารับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นนะครับ ไคโอติราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์สามชิ้นครับดันหน้าผานพวน แล้วก็โรตารี่นะครับ ไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ และสำหรับจอห์นเดียนะครับ สำหรับจอห์นเดีย ห้าศูนย์สี่ห้า อันนี้ก็มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรทั้งสองคันนะครับ อ่ารับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นนะครับ สนใจยังไงก็กิ้งก้างกันมานะครับ อ่าโทรมาคุยกันนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าครับหรือจะมาลองทดสอบระบบทดลองขับอยู่ที่หน้าร้าน อ่าได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมบริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัดสวัสดีครับ